ปีที่ผ่านมาห้อง Stroke Unit ของโรงพยาบาลสระบุรี รับผู้ป่วยสโตรกหรือโรคหลอดเลือดสมองที่เป็นผู้ป่วยรายใหม่ไปประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย คน เฉลี่ยต่อวันแล้วจะมีผู้ป่วยเข้ามา สามถึงห้า รายทุกวัน
ตัวเส้นเลือดสมองตีบนะครับก็มีอุบัติการที่สูงขึ้นเรื่อยๆครับก็อาจจะเพิ่มความเสี่ยงของทุกท่านทำให้เกิดภาวะความอัมพฤกษ์อัมพาตจากภาวะโรคหลอดเลือดสมองตีบได้ครับ ดังนั้นเนี่ยการรักษาจะต้องให้ความสำคัญแล้วก็ความรวดเร็วครับเพราะว่าหากรักษาช้าไปนะครับก็อาจจะส่งผลถึงความพิการในอนาคตของทุกๆท่านด้วยครับ
เมื่อผู้ป่วยผ่านพ้นระยะวิกฤตแล้ว กรณีผู้ป่วยที่สามารถใช้ร่างกายได้ตามปกติ สามารถกลับไปเฝ้าระวังอาการต่อที่บ้านได้ แต่สำหรับผู้ป่วยที่ไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ จะถูกคัดกรองเข้าสู่กระบวนการฟื้นฟูสมรรถภาพผู้ป่วยระยะกลาง หรือ ไอ เอ็ม ซี
ส่วนในเรื่องของ ไอ เอ็ม ซี ก็มีบทบาทที่สำคัญกับ Stroke Unit มากเลยนะครับ เพราะว่ายิ่งเราเริ่มได้เร็วเท่าไหร่นะครับ ก็จะช่วยให้เรื่องของผลของการลดความพิการนะครับ ก็ยิ่งดีขึ้นครับ
Key Point สำคัญที่คนไข้ควรได้รับก็คือ การได้รับกายภาพบำบัดในความถี่ที่เหมาะสมและจำนวนครั้งเหมาะสม เพราะว่าการฟื้นตัวคนไข้เนี่ยจะฟื้นตัวได้เร็วในช่วง สอง เดือน และฟื้นตัวได้จนถึง หก เดือน ช้าๆไปอีกหนึ่งปี สิ่งแรกที่เราอยากจะให้คนไข้ได้รับก็คือการรับบริการ ไอ เอ็ม ซี แบบผู้ป่วยใน หลังจากนั้นก่อนเขากลับไปเราจะคุยกับเขาก่อนว่าคนไข้สนใจหรือว่ามีความพร้อมเข้ารับบริการส่วนใดที่เราให้บริการได้บ้าง
ซึ่งช่องทางการรับบริการ ไอ เอ็ม ซี มี ห้า ช่องทางได้แก่ รับบริการที่โรงพยาบาลสระบุรี โรงพยาบาลชุมชนใกล้บ้าน บริการเยี่ยมบ้าน ศูนย์ร่วมสุข ที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล และคลินิกกายภาพบำบัดชุมชนอบอุ่น เพื่อให้ผู้ป่วยเลือกวิธีการฟื้นฟูแบบที่ตัวเองสะดวกที่สุด
อ่าอย่างของคุณลุงเนาะเพิ่งเริ่มทำกายภาพมาได้สองเดือนนะคือยังอยู่ในระยะหกเดือนทองเนาะเวลาที่เหมาะสมของการฟื้นฟูเราเข้าเร็วแล้วก็ทำอย่างต่อเนื่องแล้วก็ความถี่ก็คืออาทิตย์ละสองครั้งร่วมกับเรากระตุ้นคุณลุงด้วยแล้วคุณลุงก็คือทำตามเราด้วยคือคุณลุงคือทำเองด้วยอะไรเงี้ยมันทำให้เห็นผลได้ไวกว่า
จุดเด่นของคลินิกกายภาพบำบัดชุมชนอบอุ่นคือ อยู่ใกล้บ้านผู้ป่วย และสามารถเข้ามากายภาพบำบัดนอกเหนือจากวันและเวลาราชการได้
แล้วก็แผนในอนาคตของคุณลุงก็คือคุณลุงกะว่าอีกสักเดือนสองเดือนเนี่ยคุณลุงจะเริ่มกลับไปทำงานก่อสร้างแล้ว
นอกจากเป็นหน่วยบริการที่ดูแลผู้ป่วยของโรงพยาบาลแล้ว เจ้าหน้าที่กายภาพบำบัดก็จะช่วยดูแลในเรื่องของการยืมกายอุปกรณ์จากอบจ.สระบุรี และตรวจสอบบ้านเพื่อให้อบจ.สระบุรีเข้ามาปรับบ้านให้กับผู้ป่วย
ครับในส่วนขององค์การบริหารส่วนจังหวัดสระบุรี เราร่วมกับสำนักงานสปสชนะครับ ตั้งโครงการขึ้นมา เราใช้ชื่อว่ากองทุนฟื้นฟูสมรรถภาพที่จำเป็นต่อสุขภาพ รวมๆแล้วเนี่ยปีหนึ่งเราจะมีเงินดำเนินการในโครงการประมาณ แปด ล้าน
เงิน แปด ล้านจากกองทุนฟื้นฟูสมรรถภาพได้ถูกกระจายเพื่อส่งเสริมการฟื้นฟูสมรรถภาพร่างกายของผู้ป่วย ได้แก่ กายอุปกรณ์และศูนย์ซ่อมกายอุปกรณ์ ตรวจสภาพบ้านและปรับปรุงสภาพบ้านให้ผู้ป่วย ศูนย์ร่วมสุข เจ็ดสิบสี่ แห่งในทุกโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล
คนในพื้นที่ต่างๆ ในตำบลอำเภอที่อยู่ห่างไกลตัวจังหวัดเนี่ยนะครับ เขาไม่ต้องนำผู้ป่วยเข้ามาที่โรงพยาบาลแล้ว เขาทำที่นั่นได้เลยนะครับ ก็เชื่อว่ามันจะเป็นสิ่งดีๆที่ทำให้พี่น้องประชาชนได้เกิดประโยชน์ แล้วก็มีสุขภาพที่ดีขึ้นครับ